มาแล้วพวกเราไปดูไปดูไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปเราไปเราสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆก็ต้องการคำตอบ ใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย พอได้ลองใหม่ๆไม่เคยเบื่อสักที บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปก็เก่งขึ้นทุกที
เห็นที่โล่งๆ กว้างๆ เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ไหม ทุ่งนาของบ้านเราเอง สงสัยกันใช่ไหมล่ะ ว่าทำไมทุ่งนาของเราถึงไม่มีต้นข้าวสักต้น มีแต่น้ำ ไม่ใช่น้ำเปล่าธรรมดานะ แต่เป็นน้ำทะเล ก็นาของเราเป็นนาเกลือนี่นา
ว้าว
ช่วยกันตักดินใส่ไหม
ไม่ใช่ดินเกลือ ถ้าเราดินน่ะมันต้องเป็นสีดำๆ
อุ้ย
หนึ่ง
สอง
โอ้โห เฮ้ย
อย่างนี้ไหม เกลือกองขาวมาก ย่อย เค็มแต่อร่อย น้ำทะเลเค็มเค็มกลายเป็นเกลือเม็ดๆได้ด้วย เดี๋ยว
อะไร
เริ่มหายแล้ว กวนต่อ
เกลือหายไปแล้ว
เหลือจี๊ดเดียว เกลือกลับไปเป็นน้ำทะเลแล้วเหรอเนี่ย ฉลามหัวค้อนคนละหนึ่งตัวคนละหนึ่งตัว มันลอย
อุ้ยของฉันลอยอยู่บนเนี้ย
ฉลามหัวค้อน แก้วที่มันเป็นน้ำเปล่ามันจม
เฮ้ย ที่บนเดินแหละ
แก้วที่มีเกลือมันลอย
ที่เดินเดิน
เพราะน้ำเกลือมันมีความเค็ม
อุ้ย
อันนี้มันจมอันนี้มันลอย
พอแล้ว
เลือกสัตว์ใส่ไปก่อน
หนูเอามานะ เอากุ้ง มันจมอะ จมแน่ เฮ้ย
มันจม
ความหนูจม แต่ขอใช้ไฟนี้หน่อยพอ แต่ฉันนอนต้องเลยเนอะ
ลอยแล้ว
รอแล้วอ่ะแต่ขอยังหน่อย มันลอยอ่ะ
น้ำเกลือเค็มๆทำให้ของที่จมลอยได้ยังไงกันล่ะเนี่ย อ๋อคุณเกลือที่ละลายในน้ำช่วยทำให้น้ำมีแรงพยุงให้ของลอยขึ้นได้นั่นเอง
ไปเกลือลอยน้ำ
ขนมจีนดูนะ ต้องตักแบบนี้ ย่าลงไปลึก จับสองมือแบบนี้ พี่ตาเอาไม้ไปลงไปประมาณนี้แล้วก็ช้อนให้ได้เยอะๆก่อนแล้วค่อยทำแบบนี้ ดูนะเนี่ยวีต้าพอได้เยอะๆแล้วอ่ะก็ทำแบบนี้ ให้เกลือมันเป็นก้อน โอเค นี่แหละทุ่งนาเกลือบ้านของเรา ว้าวเพื่อนๆเก่งกันทุกคนเลยมีแค่เกลือก็ทำการทดลองสนุกๆแบบนี้ได้แล้วเก่งแบบนี้รับไปเลยตุ๊กตาน่ารักน่ารักจากรายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยวันเสาร์หน้าจะไปเที่ยวบ้านเพื่อนนักวิทยาศาสตร์คนไหนเชื่อได้ว่าสนุกแน่นอนตื่นเช้าๆมาเจอกันนะ
มาเร็วพวกเราไปดูไปดูไปรู้ด้วยกัน มาเร็วพวกเราไปเราไปเราสนุกทุกวัน ก็อยาก